อ่อมพวงไข่ใส่เห็ดเผาะลำลำแซ่บๆนัวๆมาละจ้า เซาะกับข้าวกับป๋ามากินพร้อมป้าเมย์เน้อเจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องหมดกู่คู่กู่คนนะเจ้า วันนี้ปะกับป้าเมย์แหมแล้วเจ้า วันนี้ป้าเมย์จวนมากินอันนี้เลยจ้า แกงอ่อมพวงไข่เจ้าใส่เห็ดถอบด้วยนะเพื่อนๆ ลำปางฮ้องว่าเห็ดถอบค่ะ ป้าเมย์ไปอันงานขาวดำเนาะ ไปงานขาวดำมาค่ะ ปู่เสียค่ะ ป้าเมย์ก็เลยได้เห็ดถอบมาค่ะเพื่อน ป้าเมย์ก็เลยใส่เห็ดถอบเลยค่ะ ของมักค่ะเพื่อน เห็ดเผาะนี่หรือว่าคนอีสานฮ้องว่าเห็ดเผาะเลยค่ะเพื่อน ผักป้าเมย์ก็จะใส่ในนี้เลยนะเจ้า เนี่ยแก้เผ็ดค่ะ เพราะป้าเมย์ใส่พริกหนัก ปลาเค็มแล้วก็แคบหมูค่ะ ขาดบ่ได้เลยก็คือข้าวเหนียวมาเพื่อนๆ ต่อกับข้าวกับป๋ามากินพร้อมป้าเมย์เนอะเจ้า จ้ำค่ะ พวงไข่ อืม ป้าเมย์อู้นัก ขอสุมาอภัยด้วยเนอะเจ้า นี่เจ้าเบิ่นเห็ดเผาะ เหมาะขนาดเลยค่ะ ฮ้อนค่ะ อ่อมใส่ใส่ผักชีลาวเหมือน ทิชชู่ก็ลืมเอามา เห็ดเผาะถ้ามันใจของที่บ้านนะเพื่อน เห็ดถอบน่ะ ป้าเมย์บ่กล้ากินค่ะ ป้าเมย์เคยซื้อกินที่ ที่ปัจจัยของที่บ้านนะคะ มันเหนียวป้าเมย์เลยบ่กินเลยค่ะ ถ้ามันใจของลำปางมันใจของบ้านเราอะ มันมากับพวงไข่เหมือนป้าเมย์ก็บ่ฮู้ว่าหยัง ไส้กะ น่าจะเป็นไส้ไก่ เอาลูบมือค่ะ มันมันดี ข้าวจะได้บ่ติดมือ อืมมันเห็ดถอบอยู่ตรงนี้อืม กินแบบจุกๆเลยค่ะเห็ดเผาะ เห็ดถอบน่ะเพราะว่าปีนี้น่าจะปีนี้ออกเยอะค่ะ เห็ดถอบ อืม ตอนป้าเมย์กินใหม่ๆป้าเมย์คิดว่ามันจะรสชาติเหมือนไข่แดงที่เขาต้มกัน แต่ว่ามันไม่ใช่นะเพื่อนมันไม่มัน อืม พอตากลมแล้วมันมันยมค่ะแบบ รู้จักก็มายมเหรอภาษาเหนือเป็นห้องมันยม ยมก็คือ มันเฉาอ่ะ มันไม่กรอบ อืม เห็ดเผาะ มะเขือ ป้าเมย์ <coughs> ป้าเมย์ใส่ผักละผักเสี้ยวด้วยนะเพื่อน คนเหนือจะหู้นะว่าผักเสี้ยวคืออหยัง ป้าเมย์อธิบายไม่รู้ว่า ภาษากลางๆภาษาไทยเป็นห้องว่าหยัง บอกไปเดี๋ยวบ่ถูกก็โดนว่า บ่ฮู้จักแล้วก็มาบอกอะ เห็ดเผาะมันอยู่ตรงเพลงเป็นอ่ะ ป้าเมย์ชอบกินเห็ดค่ะ อันนี้ป้าเมย์เทมาทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย เพราะอะไรทำไมไม่แบ่งให้ลูกให้สามีกินใช่ไหม อันเนี้ย ลูกกับสามีบ่กินค่ะ ของไข่ นางไม่กิน เขาใส่ <coughs> เขาใส่นี่ให้เยอะเกินเพื่อน ไส้มันบอกว่า เขาติดหมู อิ่มแล้วค่ะเพื่อน อันนี้เดี๋ยวป้าเมย์จะใส่กล่องไว้เอาไว้กินเอง ยมว่าเรามันเดินลม อิ่มแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าเมย์ก็จะขอตัวลาก่อนเนอะเจ้าขอบคุณเจ้าที่พอกันจนจบคลิปปะกันไหมคลิปหน้าเจ้าสวัสดีเจ้า